วันนี้มาแชร์เคล็ดลับนะคะ พี่น้องคะลวกกุ้งให้สวยให้ใสนะคะแช่น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ลวกประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เราตักขึ้นมาเลยจ้า จะได้กุ้งที่กรอบตำกับส้มตำแซ่บๆค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแม่ส้มออสซี่นะคะส้มสิมาตำบักหุ่งถาดยักษ์ๆนะคะพี่น้องค่ะเฮามาจัดถาดก่อนค่ะมื้อนี้นะจ๊ะเลิกงามยามดีนะคะคิดฮอดพี่น้องทุกคนนะคะมาตำแซ่บๆมาถาดใหญ่ๆมาจัดนะจ๊ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะผักสลัดสวยๆนะคะนี่เนี่ยผักสลัดเบิ่งถาดแบบว่าที่สุดกล่องข้าวก็ใหญ่นะคะได้มานี่เดี๋ยวสิมารีวิวกล่องข้าวนะคะซื้อมาจากเมลเบิร์นนะคะออนไลน์นะคะพี่น้องคะอยู่ออสเตรเลียก็มีกล่องข้าวใหญ่เด้พี่น้องคะเพียมาให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะตำถาดแซ่บๆสิใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียบ่นี่ตำถาดเนี่ยนะคะเออลองเบิ่งนะคะเนาะพี่น้องค่ะสวยๆโอ้ยมื้ออื่นนะคะอยู่ออสเตรเลียมีเลือกนะคะเลือกอ่าเกี่ยวกับให้คน Aboriginal ให้เข้ารัฐสภานำนะคะมีส่วนร่วมนะคะในการอภิปรายนะคะในรัฐธรรมนูญในรัฐสภาออสเตรเลียมื้ออื่นนะคะผู้ใดได้สัญชาติออสเตรเลียสิได้ไปโหวตนะคะถ้าบ่ได้ไปปรับนะคะถูกปรับอาจจะคนละห้าสิบห้าดอลลาร์นี่แหละค่ะก็จำได้พอคร่าวๆเนาะค่ะเนาะต้องไปโหวตนะคะเออใครอยู่ออสเตรเลียไปโหวตนะจ๊ะพรุ่งนี้นะจ๊ะสัญชาติออสเตรเลียนะคะมื้ออื่นผมก็สิได้ไปโหวตนะคะพี่น้องคะนี่โอ้ใหญ่สุดอย่างนะคะครกก็ใหญ่ถาดก็ใหญ่กล่องข้าวก็ใหญ่นะคะคนก็ใหญ่ได้อยู่ออสเตรเลียเพียโอ้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแสงมาเฮ็ดอยู่หลังบ้านยายเก๋นะคะมาเฮ็ดอยู่หลังบ้านเพราะว่าอันลูกยังบ่กลัวนะคะให้เพิ่นอยู่กับพ่อนะคะเต้าก็ได้อยู่กับพ่อเอาก็มาตำกินแซ่บๆโอ้ยมื้อนี้ลมลมนะคะอยู่อยู่ซิดนีย์นะคะทุกคนค่ะเสียงเสียงก็เนาะจ้ะเรามาตำส้มตำแซ่บๆเลยนะจ๊ะโอเคนะคะใส่ผงชูรสลงไปนะจ๊ะใส่น้ำตาลลงไปนะจ๊ะเอาลงไปจ้ะลงไปนะจ๊ะ ผัก นี่ลงไปนะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่ ลงไปนะจ๊ะ อืม สีสันไหม สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะคุณน่ะ ก็แซ่บบ่ มามาค่ะเชิญแซ่บนำกันนะคะผัดใหญ่ๆยักษ์ๆเลย อืม หอม ตำกุ้งนะ ต้องใส่ใบผักชีเลื่อยนะคะ อืมโอเค ใหญ่ ใหญ่ยาว สมกับคอนเซปต์ถาดก็ใหญ่กล่องข้าวก็ใหญ่ นะคะ มื้อนี้ มาตำบักหุ่ง อืม ผัก ขยะใส่มือเลยนะคะ อืม อืม ออกๆไปเนี่ย ใส่มือแล้ว นะคะ ขนมจีน ใส่ไปโอ้ย แซ่บๆนัวๆ อืม กับหมู อยู่ออสเตรเลียมีวัตถุดิบทุกอย่างเลยนะคะ อืม พริกหยวก อืม แซ่บๆน้ำปลาร้า ครัวแม่ส้มนะคะพี่น้องค่ะ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจนำแหน่เด้อจ้า อืม พี่น้องคะคลิปนี้ส้มก็ขอตัวลาแล้วนะคะ เจอกันไปคลิปหน้านะคะเนาะฝากในเด้อค่ะเด้อน้ำปลาร้าครัวแม่ส้มนะคะนี่น้ำปลาร้าครัวแม่ส้มแซ่บๆนะคะตำหยังก็แซ่บใส่หยังก็แซ่บลองเบิ่งนะคะสามขวดร้อยค่าส่งห้าสิบบาทนะคะส่งอยู่ไทยทั่วไทยเฮาเลยนะคะพี่น้องคะถึงว่าส้มอยู่ออสเตรเลียอยู่บ้านเฮาก็ขายได้คือกันนะคะพี่น้องคะนั่นล่ะค่ะมาฝากพี่ตอนน้องนะคะเอากล่องข้าวใหญ่มาให้เบิ่งนำนะคะซื้ออยู่ออสเตรเลียนะคะเดี๋ยวสิมารีวิวนะคะพี่น้องคะ นั่นแหละค่ะ ขอตัวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ